EP นี้จะเปลี่ยนคนไม่กินเนื้อ
ให้อยากขับรถมา ไปเร็ว
ตัว secret เปิดตัวแล้ว
ความร้อนเนี่ยมันถึงเอ็นแล้ว แต่ถ้าเราทำไม่ถึงมันก็จะเหนียว
อันนี้คือเนื้อคั่วตับย่าง
คั่วตับ
อ๋อจำได้แล้ว
ฉันชอบมาก อันเนี้ยคือที่สุด
แล้วมัน limited มากในส่วนเนี้ยแย่งกันสุดๆ
อันนี้แหละที่กิ๊ก recommend คุณอารยา recommend
กูกรี๊ดกูกรี๊ดแต่อันเนี้ย
คือต้องใช้ประสบการณ์มาก ๆ แล้วเรากินจับสองมือนะ กดเคี้ยวเข้าไปเลย
ถ้าเธอปิดคลิปก่อนนะ เธอจะไม่ได้ลายแทงเด็ดๆจากพี่บิ๊กนะเออ
อย่าเพิ่งปิดคลิป
ดูให้ถึงท้ายคลิป KRBB วันนี้ ขอสั่งเมนูที่เคยมารอบที่แล้วแล้วประทับใจก่อน
มันจะมีเนื้อเสียบไม้อะอันนั้นจำไม่ลืม จำจนตาย
เมื่อกี้กูบอกพี่บิ๊กไปแล้วว่าไอ้หลินอยากกินเนื้อเสียบไม้เห็นไหมล่ะถูกเป๊ะ
อ่าอ่า
แสดงว่าถูกต้องอะ
เออคน
เอ๊ะ
อ่า
ซ้ายมือไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่มา
ถามหน่อยว่ามึงเป็นคนชอบกินเนื้อเลเวลไหนเต็มสิบ
ก็คือกินได้แต่ว่าก็ไม่ได้รู้ลึกรู้อะไรขนาดนั้นว่าเอ้ยเนื้อคุณภาพดีมันจะลดประมาณไหน
ครั้งที่แล้วกูกินข้าวผัดมันเนื้อคือ
The best เหรอ
อืม อันนั้นก็ที่สุด
ก็ต้องสั่งหรอปะข้าวผัดมันเนื้อ
กูสวดมนต์ให้พี่บิ๊กทุกวันเมนูเนี้ยโคตรอร่อยเออ
ขอให้เจริญ
ขอให้เจริญอร่อยมาก
เนื้อคั่วตับย่างอีสาน
เป็น signature ของที่ร้าน KRBB
ใช่นี่พูดชื่อไปกลืนน้ำลาย
อืม ผัดกะเพรานี่ก็
ก็สุด
จริงๆ อยากจะพูดแต่ว่ากลัวโดนตบปาก แบบว่าพี่บิ๊กกินผัดกะเพรา
อร่อย จริงผัดกะเพราเนื้อที่นี่อร่อย
เอาก็เข้าถึงได้ง่ายๆขายดีนะ
เอายังไง
ฉันมาสายสุด
ใช่ เพราะฉะนั้นเธอก็ไม่มีสิทธิ์สั่ง
สั่งอะไรกันมาบ้าง
ไม่มีสิทธิ์สั่ง
แต่เธออยากดู
เออ
แล้วค่ะ
เมนูเธอขอเมนูน้องมา
ถ้าขอนิดนึงแต่ใครที่นั้นเนื้อกรอบอ่ะ
แต่ไม่
เออ
เนื้อกรอบ
ต้องห่วงค่ะเราสั่งทุกอย่างใน
ก็สั่งแล้ว
มีแต่คนพูดถึงอันนี้
เมนูไปละ
ใช่นึกถึงเนื้อเสียบไม้
เออ
สั่งไปแล้วค่ะ
อืม
บอกแล้ว
เนื้อแดดเดียว
เนื้อ
เออ
เนื้อ
เรียบร้อย
จะมาแดดธรรมดา
แดดเดียวอร่อยมาก
สั่งไปแล้ว
ไม่ได้แดดอะไร
แดด
เนื้อแดดอ่อนนุช
ออกแดดออนโนตเออ
เออ เลยตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
อืม
KRBB
กับเจ้าของร้านพี่บิ๊กวัน
สวัสดี
เออพี่
นี้
ครับ
บิ๊กขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากวันนี้แมตช์ที่สอง
พี่บิ๊กเนี่ยใช่
มันอ่านว่าอะไร
KBB KRB มันอ่านว่าครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วคนที่อ่านมันคนแรกอ่ะ ไม่ใช่คนไทยนะ คือเราส่งไปให้ partner ญี่ปุ่น
อืม
เอ้ยมึงลองอ่านคำนี้ดิ KRBB อ่านว่าอะไรมันไม่มีสระไง ถูกปะ
อืม
อืม
เออแต่ด้วยความฟังก์ชันของตัว R เนี่ย
อืม
มันมันก็หมายถึงแบบ
รอเรืออ่า
เรออ่าคนคนญี่ปุ่นเขาก็เลยอ่านว่าครับงงมาก
รุอะไรอย่างเงี้ยไหม อืม
อืม
เราก็บอกเฮ้ยมึงอ่านได้ไว้ว่าครับกูตั้งใจว่าครับนี่แหละเพียงแต่ว่าเอาชื่อ
อ๋อ อืม
initial ของหุ้นส่วนมาเรียง
อืมอ๋อ
อ่า
อืม
ต้องบอกก่อนว่าร้าน KRBB ร้านของพี่บิ๊กอะ
อืม
อือฮึ
ตอนที่ฉันยังไม่ได้เคยมากินหรือว่ามาครั้งแรก ฉันมองร้านพี่บิ๊กว่าเป็นร้านที่ขายแค่สเต็กอย่างเดียว เหมือนแบบเป็น butcher ร้านพี่บิ๊กคือ butcher ที่ขายเนื้อ
อืมอืม
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างเดียว
ใช่แต่จริง ๆ แล้วอะในร้านพี่บิ๊กอะเมนูเยอะมาก
เมนูหลากหลายมากอาหาร
อืม
อืม
ไทยก๋วยเตี๋
แจ่วฮ้อน
เออ
ตัวแจ่วฮอนอร่อยแจ่วฮอนที่นี่
อืม
คืออาหารของพี่เนี่ยพี่จะเน้นความเป็นอูมามิมากๆ แล้วเน้นความหอมซุปเราเนี่ยเราทำเป็นสไตล์ดาชิ ดาชิเนี่ยก็คือคือ base ซุปของญี่ปุ่น ถ้าเป็นชาบูก็มีอีกก็น้ำก็จะไม่ใส่ไม่ได้ใส่ herb เนื้อก็จะเป็นคนละ cut อ่าชาบูเนี่ยเราจะเป็นเซตอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็จะมีสี่ cut ไม่ไม่ได้อยู่ในเมนูนี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เออ
อ๋อคือมีทั้งชาบูแล้วก็มีทั้งแจ่ว
อืม
จะฮ้อน
ฮ้อน มีของ option ให้เลือก
ใช่ชาบูชาบูก็คือเสียงของการแกว่ง ใช่ชาบูชาชาบูชาใช่
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้เคียงอยู่
เสียงของการแกว่งเนื้อ พอคุณเข้าใจว่าเนื้อแต่ละส่วนเนี่ย มันต้องลวกยังไงเนี่ยมันก็ยิ่งกินเนื้ออร่อยขึ้นไง
เออใช่
มาครับตัว secret เปิดตัวแล้ว
กินแบบ
ชุด ชุดนี้คือเสิร์ฟสามเนื้อเลยครับพี่
ใช่
โอ้เท่าไหร่นะ
หนึ่งกิโล
อันนี้คือนี่ไม่โนอันนี้เอ่อชุดเล็กพันเก้าร้อย
พันเก้า
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
แก้วได้เนื้อเท่าไหร่
เออ
ซึ่งในสามจานนี้มันมีเนื้ออะไรบ้างครับพี่บิ๊ก
ใบพาย
อันนี้คือใบพาย
อืมอันนี้เจอหน้าบ่อยใบพาย
ไม่
อืม rib cap
rib cap ถ้าภาษาไทยคืออะไรคะพี่
ฝาของ ribeye
ฝาของ ribeye ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
คาบูริ
คาบุริ
อืม
อยากรู้จริงหรือแกล้งพี่บิ๊กเนี่ย
อยากรู้จริง
ลองภูมิเหรอลองภูมิเหรอ
อยากรู้จริงอันนี้นะคะพี่วิก
อันนี้คือ signature เลย นี่คือเอ็นน่องกรอบภาษาญี่ปุ่นเรียกเซนบง
อะ
เซ็นบง
เซนบงใช่
เซนบง
ตบมือให้อันนี้
นี่
ตอนนั้นพี่บิ๊กอธิบายว่ามันจะมีน่องลายน่องกรอบแต่จริงๆมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม ใช่ น่องแก้วไม่เหมือน
เออน่องลายน่องแกะคือ
อ๋อเหรอ
ฮะ
ยังไงนะพี่
น่องแก้ว silver shank อยู่ขาหน้า อันเนี้ยเซนบง เอ็นน่องกรอบ อ่า
มันจะอยู่ตรงไหนอะ
มันจะเป็น
อยู่อ๋อ
ข้างหลังอะปลีน่องอะ gastrocnemius จะมีกล้ามเนื้อสองมัด
อืมเดี๋ยวขึ้นให้ดูอารยามี
นะ
แล้วไหนอะ
กล้ามเนื้อสองมัด
insert เลย insert เลย
ที่แบบน่องแล้วมันจะมีแบบอย่างเงี้ย
อ่า
อ่
อืม
อ่า
า
แสดงว่าแรสิ
แหละ
แลดิก็วัวตัวหนึ่งมีอยู่ประมาณสักโลหนึ่งอะ
โอ้โลเดียว
โอ้โห
ใช่
โอ
อืม
ประมาณนี้แล้ว
้
ซึ่งอันนี้เป็น secondary cut เนาะ
แต่ไซส์ โคตร secondary มัน
ต้องคนที่เป็น butcher ที่คัดเป็นเพื่อที่จะแยกส่วน
คือพูดง่ายๆว่าหลายคนเนี่ยเวลาขายแบบนี้เขาเอาน้องแก้วมาไง
โดย
อืม
แล้วพวกนี้เราใช้เราใช้
ผู้
hand cut ก็คือเราไม่ได้ใช้เครื่อง slice
อื
ใช้ hand cut เห
หรือ
ม
รอ
ใช่พวกนี้เนี่ยเรากิน under ได้
อืม
พวกนี้สามวิ อันนี้มีไขมันหน่อยก็ประมาณหกเจ็ดวิ ส่วนในเนี้ยคือต้องลวกให้มันกลายเป็นทองหยิบเลย นี่เวลาเวลาอย่างนี้ฮะอย่างนี้ปล่อยได้
ถ้าเป็นเนื้อน่องแก้ว
ไม่ใช่เอ็นน่องกรอบ
เอ็นน้อง
เป็น
น่องกรอบ
กรอบ
เอาใหม่ ส่วนนี้เรียกว่าอะไร
เอ็นน้องกรอบ
ใช่
เป็นน้องก
ถูกต้องน่องลายหรือขาลายก็คือ shank ที่เขามาทำ osso buco
ออสโตบุโคชาวเน็ตพิมพ์มาหน่อยอะไรเอ่ย พวกเราไม่รู้
Osso buco ก็คือที่เขาติดกับ bone marrow อ่ะ
เอางงเลย
อ๋อ
อ่าความร้อนเนี่ยมันถึงเอ็นละอันเนี้ยที่มันกรอบเพราะสิ่งนี้
โอเค
แต่ถ้าเราทำไม่ถึงแล้วเอ็นมันไม่สุกมันก็จะเหนียว
อืม หนูจำได้ว่าพี่บิ๊กเคยเล่าให้ฟังว่ามีเหมือนพี่ๆที่เขาสั่งเมนูเนี้ยมากินแล้วท่านไม่รู้ว่าจะต้องลวกแบบไหน
ใช่ ใช่
แล้วเขายังไงนะพี่
เขาก็ด่าเนื้อนะไม่เหนียวอย่างนี้ สุดท้ายก็เลยมาทำให้เขากิน หลังจากนั้นก็สั่งแม่งอย่างเดียวเลยสี่จาน มา
พี่กิ๊กก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
มานี่อ่ะลองชิมว่าคำว่าเนื้อกรอบเนี่ย คือมันกรอบยังไง ก็ได้เข้าใจ
ไม่ spoil เธอต้องลองดูตัวเอง
มาดูว่า เดี๋ยวกรอบเดี๋ยวเด้ง
อืม
ใช่ไหมฉันว่ามันต้องมีความกรุบกรุบอะไรสักอย่าง
เห็นไหม
อืม
มันคือเนื้อเป็นร่อง
ยอดเลย
อีวีมึงลองเลย แล้วก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกว่า อันเนี้ยน้ำซุปที่เราชิมกันไปเมื่อกี้มันเป็น base แล้วก็โครงคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่อันเนี้ยมันจะมีความ herb เข้ามา
อืม
ด้วยความที่เป็นแจ่วฮ้อน
อืม
แต่มันจะไม่ได้ซิ่งถึงขั้นแบบหูข้าวคั่วแรงหรือว่าแบบเผ็ดจ๋าอย่างนั้นนะ
อ๋อไม่มีเลยไม่ได้ใส่ อันนี้ยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก มาวี
อ่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะ
นะลองดูว่าไอ้กรอบเนี่ย คือนี่ทำไมเขาถึงเรียกว่ากรอบ ส่วนพวกเนี้ย
ใบพายเนาะ
เนี่ยมันกิน under ได้คำว่าชาบูชาบูเนี่ยคือการอย่างเงี้ยคือชาบูชาบู
อืม
ซุปจะต้องแบบไม่ต้องเดือด
อืม มา
เข้าใจอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
under นี่คือ
ลองกินดูสิ
กินได้เลย
ก็กินดู
อ่ะ
มาคนละหน่อย
กินดู
ถามวิไหมที่พี่บิ๊กซี
ใช่ ใช่
ปาดปึ๊บ
อึบมาแล้วครับ
ลองกินดูว่านุ่มขนาดไหน เอากินเลย
อ่ะ อ่ะเร็วอ่ะแจก
ส่วนอันนี้ต้องสุกกว่าอันนี้หน่อย เพราะว่ามันมีไขมันใช่
ถั่วริบแพ็คใช่ไหมคะ อืมสมัยเราเด็กๆอ่ะ เราอ่ะ ไม่กล้ากินเนื้อแดง
เออ
เนาะ
ฉันว่ามันเป็นวัยรุ่นด้วยแหละ มันก็แบบประสบการณ์มันก็น้อยไปหน่อยอ่ะเออ
ใช่ อืมฉันจำได้ว่าเราอ่ะตอนหัดกินเนื้ออะเราต้องแบบให้สีมันเทา ไม่เห็นสีแดงอ่ะ
อันนี้ นี่ อันนี้ก็อันนี้สังเกตว่าพี่จะทำสุกกว่าอันนั้น
อ๋อ
เพราะพี่ต้องการให้ไขมันมันสุก มันก็จะ perfect
อร่อย
เออไม่ใช่แบบปล่อยไปกินอะไรก็ไม่รู้
ไปนะพี่เอิร์ธเปิ้ลไปก่อน
แบบหรือว่าเป็น feel แบบโฮ
โอ้ไม่ได้เลยเอาวันนั้นจะงอนหน่อย
ไม่ได้
ถ้าไปกินฉันจะงอน
ดี
เมื่อกี้ฉันกินสองแบบแบบไม่จิ้มเนื้อก็อร่อย
อืม
แต่พอจิ้ม
ฟ้าเปิดเหรอ
อะไรก็อร่อยอ่ะเนี่ย
จริงกินคุกอะไรก็อร่อยไอ้น้ำจิ้มนะ
อืม
อืม
กิน
เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดีคะ
นี
นี่นี่
่
อันนี้ใช่ไหมคะ
เริ่มจากอันนี้ก่อน
โอ้สุดๆ คนมองว่ามันเหนียวไง
โคตรอร่อยอ่ะ
เออใช่พอดู texture ข้างนอกมันจะดูเหมือนแข็ง
บุลลี่
เออ
บอกเลยว่า
อ๋อเหรออย่าตัดอย่าตัดสินคนที่ปกอย่าตัดสินคนที่ปกหอมมาก
บางอย่างมันวัดด้วยตาไม่ได้
ใช่ดิ
เหนียวปะ
อร่อย
อืม
ไม่มีเหนียวอะ
เดี๋ยว
ไม่มีคำว่าเหนียว
เนื้อแดดเดียวอ่ะ มันเหมือนเป็นเมนูตราบาปไหมสำหรับคนกินเนื้อในในความคิดฉันนะ คือมันจะต้องโดนประณามไว้แล้วว่า เนื้อแดดเดียวเหนียวแน่นอน
เหนียวใช่ มันจะต้องแบบเคี้ยว
อืม
เคี้ยวนาน
ใช้ไม่ได้กับที่นี่ เป็นไงจ๊ะ
มีลอง
คนที่ไม่เคยกินไปกินครั้งแรก
ร้อง
อร่อยมาก
จริง
คือเห็นชิ้นหนาๆอย่างเงี้ยอยากคิดว่ามันจะเหนียวนะไม่เลยไม่มีคำว่าเหนียว
ไม่เหนียว
คือนุ่มมากนุ่มทุกส่วน
เนี่ยเราก็ต้องไฮไลท์กับคำว่า นี่คือวัวไทย
ใช่
อืม
นะ
อืม
อื้อหือ
ขอไปต่ออีกอันนี้หน่อยสิ
อืมของดี
อันนี้อร่อย
เพลินมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยอัน
อืม
อืม
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
อืม
จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เรามา พี่บิ๊กเอาอะไรมาให้กินคืออร่อยหมดทุกอัน
แต่มันมันเหมือนอวยนะเว้ย
ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากแต่มันจริงๆอืม
จริง จริง เธอมาครั้งแรกใช่ป่ะครั้งแรกของฉันวันนั้นอ่ะ ฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันว่า
อืม
อร่อยทุกอันอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่
มันเหมือนอวย แต่ว่า
อืม
มันคือเรื่องจริง
เฮ้ย
อันนี้แหละที่กิ๊ก recommend คุณอารยา recommend
กูกรี๊ดกูกรี๊ดแต่อันเนี้ย
พี่บอกว่าพอเราเอาฝาออกเนี่ยเอาปีกหน้าออกเนี่ย มันก็จะสามารถกล้ามเนื้ออ่ามัดกล้ามเนื้อเนี่ย เราก็แต่งมันออกมา เอาพังผืดมันออก เราหั่นเต๋าเนี่ยมันเลยทำให้เราหลบเหลี่ยมไอ้ส่วนที่เป็นเอ็นออกได้เยอะ
อืม
พังผืดอ่ะ
อ๋อ
อ่า มันก็
ไอ้ส่วนที่จะทำให้มันเคี้ยวไม่ขาด
ใช่ นี่มันก็เลยออกมา มันทำอย่างนี้มันเลยนุ่มไง มันเลยกินได้หมด
อันนี้คือเนื้อคั่วตับย่าง
คั่วตับ
อ๋อจำได้แล้ว
จำได้ไหม
จำได้แล้วจำได้ว่าอร่อยมาก
โหที่สุด
ฉันชอบมาก อันเนี้ยคือที่สุด มันเป็นมันมีกลิ่นที่เข้มข้นอ่ะ
เข้มข้นที่สุด
ฉันโคตรชอบอันนี้
อ่า
น้ำจิ้มไม่จำเป็นเลย คือมันอร่อยโดยตัวมันเองใช่
เพราะว่าเราหมักไปแล้ว
อืมอืม
อร่อยโดยที่แบบไม่ต้องแบบ
ที่ที่ชื่อเต็มมันคือคั่วตับย่างอีสานก็เลยคือพูดง่ายๆพี่ย่างใส่ข้าวคั่วหน่อยนึง
อืม
แจ่วมะเขือ
แจ่วมะเขือเทศ
อืมซึ่งจะเสิร์ฟมากับ
แจ่วฮ้อน
แจ่ว
คือสามารถเคี้ยวได้ในคำเดียวเพราะว่านุ่มมาก
อืม
จริง
นุ่มใช้ฟันมัน
เธอ
จริง
งี้
ฉันกินสามชิ้นนะเว้ยแต่มันเคี้ยวแล้วมันแบบอื้อหือ
เออ
เหมือนกินข้าว
สบายสบาย
อร่อยมาก
แล้วมัน limited มากไอ้ส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซากาลิ
อืม
ถ้าจะไปกินที่ญี่ปุ่นเนี่ย ต้องเป็นร้านที่แบบ top มาก ๆ ถึงจะมีแย่งกันสุดๆแปดขีด
อืม วัวหนึ่งส่วนมีเยอะไหมคะพี่
โอ้
แปดขีดอืมอยู่ในปากพี่กิ๊กไปแล้วหก
เอออยู่ในปากอีกกิ๊กไปแล้ว
ถ้าถ้ากินเองเนื้อโคตรตับอันนี้นะ เธอจะเข้าใจคำว่า ยิ่งเคี้ยวยิ่งอูมามิ
ใช่
มันเข้มข้นแล้วมันมีหวานท้ายๆอืม
ขายอืมสวัสดี อันนี้สวัสดีพี่พ่อก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรคู่กินก่อนเกม
สวัสดี
อ๋อ
เจ้าของสโมสรบางกอกเอฟซีตามสัญญา
เราจะทำกินก่อนเกม
ที่ประเทศไทยเราก็เลยได้มาพบกันอีกแล้วนะครับ
กะเพราโกเบที่กำลังจะมา
อันนี
อ้าว้กะเพราโกเบ มีเมนูลับพี่พอล <laughs> แล้วเป็นโกเบที่เราเอาไปสับไหมคะหรือเป็นชิ้น
ก็เหมือนที่เรากินน่ะก็จับแล้ว
เหมือนที่อยู่ในไอ้ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ใช่
เนื้อโกเบ
ใช่
มึงจำเนื้อโกเบได้ปะโกเบที่มันเป็น
จำได้
อ่า
แล้ว
แล้วเป็นท่อนๆ
เออ
ไปผัดกะเพรา
อืม
แล้วเขามาผัดกะเพรา
จะขนาดไหน
อันนี้คือเด็กเด็กกิน เด็กน้อยอย่างพวกเรา
อันนี้คือมือใหม่
กะเพราเนี่ยต้องเป็นเนื้อสับ ไม่ใช่เนื้อบดนะ
อืม
ไม่เหมือนกันนะ
อืม
เราใช้มีดสับ
มันจะได้ความต่างของอะไรคะพี่
ความ texture เนื้อมันจะเด้งมาก ไม่เหมือนเนื้อบดเลย เนื้อบดเนี่ยมันทำให้ไฟเบอร์อะคือเนียนหมดอ่าเพราะนั้นมันละเอียดเวลาผัดเนี่ยมันจะไม่เด้ง แล้วเข้าใจความหมายของเนื้อสับใช่ไหม
อร่อยแล้วค่ะ
อืมอืม
เป็นไง กินโดนทั้งตัว
เนื้อเด้งๆแล้วหอมกะเพรามากเลยอ่ะ
เด้งเด้ง ใช่
หอมกะเพราจริง กะเพราแบบกลิ่นมาเลยนะคำแรก
อืม อืม
ใช่ดิ
กะเพรามา
พี่ไม่ใช้น้ำมันหอยพี่ไม่ใช้ซีอิ๊วดำไง
อ่า
อืม
จริงๆเราใช้แค่น้ำปลากับเอ่อน้ำตาลปี๊บ
อันนู้นอ่ะไปวางอยู่ริมขอบทำไมจ้าหนูนะ
เนื้อสามร้อยกรัมนะจ๊ะ
ก็คือแชร์กันคนละเจ็ดสิบห้า
อืม
คือต้องใช้ประสบการณ์มากๆแล้วเรากินจับสองมือนะกดแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเลยคัดของสันนอกอ่ะอ่ามันจะมีพังผืดอยู่เส้นหนึ่ง
หยิบคนละอัน
ซึ่งถ้าคน butcher ไม่เป็นอ่ะอ่ามันก็จะมีหนึ่งชิ้นที่มันเหนียวต้องตัดก่อนถึงจะเอามาทอดอืมจับอย่างนี้เลย
อืม มันแบบ
เออ
มันต้องแบบกดไว้นิดนึงนะมันก็จะเข้าปากง่าย
ใช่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 เข้าปากง่าย
อืม
ขนมปังดีเนื้อดีซอสดี
ใช้ใช้แรงฟันเยอะไหม
ไม่ต้อง
มีปัญหากับฟันอีกแล้วเหรอ
มีป่ะออกแรงนิดหน่อย
เออ
นิดเดียวมันไม่ได้
แค่ให้มันขาดเท่านั้น
เออแค่มันขาดแต่มันไม่ถึงขนาดแบบ
อื
มันต้องกดลงไปเลยแล้วหลุดใช่
ม
เป็นไง
นี่คือซันโดะ
คอไม่แห้ง
อืม
เห็นปะ
อืม
มันต้องขาดนี่คือซันโดะ
อืม
ซามูไรคัตเนี่ยก็คือการที่เลาะพังผืดออกเป็นชิ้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 นเป็นแท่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 นเป็นก้อนก้อนคือมัดกล้ามเนื้อทั้งหมดอะไอเนี่ยที่บอกว่าแยกออกมาเป็นสามมัดก็จะแยกออกมา มันกินแล้วมันก็จะไม่รู้สึกว่าเอ้ยเรากินล้ำอยู่ปะวะอะไรเงี้ย
อืม
เออพอพูดว่าล้ำอ่ะมันก็จะแบบมัน
คนจะคิดว่าเหนียวแล้ว
ใช
เอ่ อ เราจะกินพี่ค่อยตัด เพราะฉะนั้นเนื้อทุกชิ้นอ่ะมันอยู่ในบล็อกใหญ่บล็อกยิ่งใหญ่
อืม
juice ยิ่งอย่างเยอะ
อ๋อหมายถึงว่าทุกเมนูที่เรามากินวันเนี้ย
ก็ทุกเมนูมันไม่ได้ถูกเตรียมไงเนื้อก็จะอยู่ในก้อนอย่างนี้แล้วก็ตัดแล้วก็เอาไปทำ
ก็คือเป็นเนื้อตักใหม่
ใช่ก็คือความหมายมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็น
อืม อืม
butcher เนี่ยมันก็เลยมีความได้เปรียบ
เหมือนกิ๊กเคยไปดูที่พี่บิ๊กเคยมีแบบมาออกรายการ
อืม
ทางที่ที่เป็น butcher ที่ร้านทุกวันเนี้ยคือส่งไปเรียนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
อืม ที่ญี่ปุ่นใช่ก็ที่ลูกศิษย์โนโมโตะโดยตรง
อืม
คนแรกที่อุโนโมโตะออก cert ให้
ท่านเป็นใครคะ
โนริกินุมาโมโตะก็ต้องถือว่าเป็นอาจารย์เป็นปรมาจารย์เรื่องเนื้อของพวกเราเลย อาจารย์พี่ด้วย แล้วก็อาจารย์ของอ๋อด้วย เขาเป็นตัวแทนของสมาคมวากิว รัฐบาลญี่ปุ่นจะไปประเทศไหนใช่ไหมเขาก็ใช้วากิวเนี่ยเป็นตัวทูต
เชื่อมสัมพันธ์อืม
ใช่ ซึ่งไอ้วากิวเนี่ยเราเอาวัวไปอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่เห็นคุณค่า มันก็ต้องมี butcher คนตัดเนื้อวัวเนี่ยไปด้วย
อ๋อ
เออ
ซึ่งนอริยากิโนโมโตะเนี่ยเขาไปตัดโชว์อ่าไปโชว์วากิวโนโมโตะก็ต้องถูกเชิญไปตัดให้ดู
ด้วยความที่พี่บิ๊กเป็นแบบคลั่งกันกินเนื้อมากขนาดเนี้ยแจกวาร์ปหน่อยได้ไหมคะ
อืม จากมาที่ไหน
คิดว่าคนไทยชอบไปเที่ยวโตเกียว
เออ
อ่า
นะ
เอา
อ่
ขอ
โอ้
า
เอ
รับเลยตอนนี้คือคึกคักเลย
ขอ warp หน่อยต้องแจ้งก่อนอย่างนี้ก่อนว่าคือขอที่จองได้
เออ
พี่บิ๊กไม่สรรหาร้านแต่ละร้านอะคือ ไม่มีบิ๊กซังอะมึงอดแดก
ถ้าไม่มี
ถ้าจอง
บอก
อภินิหาร
ได้ง่าย
กับ
จากพี่บิ๊ก
บอกบอกคนดูไว้ก่อนว่า พี่บิ๊กอะอยู่ไทยครึ่งหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งเลยอยาก
ใช่
อืม
ไม่เผลอๆอยู่ญี่ปุ่นเยอะกว่าอยู่ไทย
ใช่
แต่นัดนี่คือต้องขอดูคิวก่อนว่าอยู่ไทยหรืออยู่ญี่ปุ่น
ใช่
เออ
อ่า
อันนี้ขอเล่านิดนึงมีโอกาสได้ไปกินข้าวกับพี่บิ๊กที่ญี่ปุ่นครั้ง
อืมอืมอืม อืม
อิจฉา
หนึ่งแล้วก็ฉันไม่รู้อิทธิฤทธิ์พี่บิ๊กหรอกว่า
อืม
อืม
อะไรยังไง เดินตามถนนอยู่ดีก็มีคนเข้ามาทัก คนญี่ปุ่นเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยคือพี่บิ๊กแม่งชอบหลงใหลข้างใครในแบบประเทศญี่ปุ่นมาก
เออ
แกใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนไม่รู้อะ
เหมือนคนญี่ปุ่นเขาแบบคุ้นหน้า
มาอีกหนึ่ง
น่ะนั่นไงโกเบ
นี่โกเบโกใจ
อันนี้โหลดสุด
เป็นไง
เอา
คำจำกัดความของคำว่าอูมามิ
ร่วมสาบานเหรอ
คือน้ำซุปที่นี่
แล้วที่นี่เขาแบบว่าไม่ไม่มี MSG นะจ๊ะ
ไม่มี
เออใช่
เออ
โห
อันนี้การันตีอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของแพ้
หอมมาก
มันนวลเนาะ
นวลนี่
สิ่งหนึ่งที่เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ บางทีอ่ะ
อืม
มันจะมีสองโครงไหมพี่บิ๊กร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เน้นยาจีนกับแบบปั๊บอย่างเงี้ย
อืม
น้ำใส
หอมเนื้อ
อืมอืม
น้ำลายหอม
หอม
เคียงเคียงหน่อย
อืม
นี่ร้านพี่บิ๊กอ่ะ
เป็นน้ำใส
มันใช่เป็นน้ำใสที่หอมอ่ะ
หอมมากจริง
ฮะ
นี่เรากินโกโกเบโกเบต้องใช้ตะเกียบคีบ
แต่โกเบดูดีมากเลยนะ
นี่แล้วก็มีลูกชิ้นที่เกริ่นไว้เมื่อเมื่อตอนต้น
ลูกชิ้น
โอ้โห
ไอ้เปิ้ลโหดว่ะ
อันนี้ดูดี
คนกินเป็น
ขอข้าวเปล่าทีหนึ่งได้ไหมคะไม่กิน
อิตาดากิมาส
กินแล้วเหรอ
อื้อหือ
ต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวไหมหรือไม่ต้องเลยเปล่าๆ
เนี่ย
อืม
เราต้องเข้าใจนิยามว่าเปื่อยแต่ไม่ยุ่ย
อืม
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอกินเปื่อยเสร็จอะลองกินเนื้อสดแบบตั้งใจดู
อันนี้คือเนื้อสดเนาะ
เนื้อสดใช่
ข้างๆคือเป็นเนื้อสดเหมือนกันไหมคะ
แล้วโกเบ
อันนั้นเป็นพิเศษเพิ่มโกเบเป็นเส้นหมี่
เส้นหมี่ขาวเส้น
เส้นหมี่
ขาว
หมี่
ถ้าเป็นแห้งพี่ใช้เส้นป๊อกถ้าเป็นน้ำพี่ใช้เส้นกลม
เออเออกูดูสีหน้าพวกมึงแล้วกูไม่ไหว กูฟังแล้วแบบ
จริง
ต้องลอง
ยังไงมันยังไง
เป็นเนื้อที่แบบว่าใช้ฝีมือ
อืม อืม
ดีไหม
อืม
เข้าใจปะ
ดีมาก
สักหน่อย
แล้วเราสตาร์ทร้อยสี่เก้าอย่างเงี้ย
โอ้โห ราคาจับต้องได้
อืม
มันก็แบบจับต้องได้ไง
โคตรคุ้ม
อืมร้านมันมันดู มันดูเกินร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ
มันดูแพงอะเออ
เออ แล้วก็
มันจะต้องพกมาสองสามพันป่ะเออใช่
มัน เออ แล้วมันดูนั่งห้องแอร์
ใช่
มันเหงื่อไม่เปียก
ก็ก็เหมือนที่มากลางวันแล้วเห็นที่เขามากินก๋วยเตี๋ยวกันนี่แหละ
อืม
กลางวันมันก็เป็นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแต่อยากเชิญชวนนะอยากให้มา
ดูจากการแบบว่าตัดเนื้อคัดเนื้อมันดูแบบเกินรา
ใช่
ใช
คาไปแล้ว
่
ชุดที่เราขายดีเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
อืม
อ่าก็คือ
อืม
490 490 ประมาณนี้
อืม
กินได้สี่คน
อืม
เขามากันเนี่ยก็คนละถ้วยก็หารมาคนละร้อยกว่าบาท
อืม
happy แล้วเขาก็กินเป็นชุดๆอย่างนี้นะก็ตั้งหม้อไฟแล้วก็กิน
อืม
ข้าวคนละถ้วยแบบนี้เลย
อืม
อืม
เขาก็อิ่ม เราเริ่มต้นจากการทำเนื้อญี่ปุ่น
เนื้อญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
เนื้อญี่ปุ่นเลยโอ้โหมาแบบไฟแรงอะ
อืม กิ๊กว่ายุคนั้นอะยุคแรกอะสำหรับการกินเนื้อมันก็ต้องเนื้อญี่ปุ่นปะ
อืม
ใช่
เหมือนเนื้อไทยอะเพิ่งจะมาไฟติดหรือว่าไฟแรงพักหลังๆนะพี่
แน่นอนเราตอนนั้นเลยอะถ้าเป็นย้อนความในตอนนั้นคือเราก็อยากทำร้านเนื้อที่ไม่เหมือนใคร
อือฮึ
อืม
อือหือ
ร้านเนื้อที่มันเหมือนร้านแฟชั่นอะไรเงี้ยดูดิร้านเนื้อเมื่อก่อนมันต้องดำแดง
อ่า
ใช่
นึกออกว่าเราก็ทำร้านสีเนี้ยมาตั้งนานนมแล้วครับ
อ่าใช่
มันก็คือเป็นแสดงความนอบน้อม เป็นคำแรกที่คนต่างชาติจะต้องเรียนภาษาไทยอะครับค่ะอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์เวลาเราทำวัวปรัชญาญี่ปุ่นที่เรียกว่าもったいないもったいないซึ่งแปลว่า zero waste คล้ายๆ แบบชีวิตต่อชีวิตอะก็คือหนึ่งชีวิตที่เสียไปเนี่ยมันต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
เวลาเราเข้าร้านปิ้งย่างอ่ะบางทีอ่ะภาษาไทย
อือหือ
ภาษาอังกฤษ
ใช่
ภาษาญี่ปุ่น
โอ้โห
KRBB
เออ ในห้างค้าส่งเขาจะฮิตไปซื้อกันมากพิคานย่า
ใช
เออ
่
พี่กัญญาเนี่ยก็คือหนึ่งในสี่มัดกล้ามเนื้อของเซอร์ลอยเซอร์ลอยจะมีมัดกล้ามเนื้ออยู่สี่มัด
ค่ะ
หนึ่งในสี่นั้นเนี่ยคือปีกันย่า
อื
อ่าปีกันย่าเนี่ยมันก็จะเรียกว่า
ม
rump cap
อือฮึ
อ่าคือฝาของสันเอว ฝาของสันสะโพก หรือจะเรียกว่าปีกันย่าก็ได้ หรือจะเรียกว่าภาษาอังกฤษเอ่อญี่ปุ่นเรียกว่าอิจิโบะก้อนเนี่ยที่มาเป็น rump เนี่ยก็จะเอาปีกันย่าออก เปิดฝาออก ก็จะเหลือสามมัดกล้ามเนื้อ
ที่พี่บิ๊กเอามาทำเป็นเนื้อต่างๆอืม
ถูกต้อง คือเนื้อเนี่ยมันยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย เนื่องจากมันเป็นมันมี inosinic acid เยอะเนอะไหมเพราะฉะนั้นเวลายิ่งเคี้ยวยิ่งอูมามิ
ใช่เพราะฉันอ่ะก็เป็นคนหนึ่งนะที่ฉันรู้สึกว่าเวลาฉันกินเนื้อ
อืม
เมื่อก่อนเด็กๆซิ่งซิ่งอ่ะบ้ามากชอบกินเนื้อแบบละลาย
แทรกมัน
ใช
มัน
เยอะ
่
เออเออ
เยอะๆโอ้ยฉ่ำเดี๋ยวนี้กินแล้วมัน
โหโคตรเลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้ ชิ้นเดียวคือแบบ
จอด
แล้วพี่ก็เป็นคนแรก ๆ ที่เอา rump มาใช้ในในเมนู
เมนูเหรอคะ
อื
ก็เหมือนวันนี้เป็นต้นน้ำซุปพี่เนี่ย
ม
แม่งมึงซดได้แบบ
ไม่หนักไม่หนัก
ยกชามมันไม่หนักเออ
อ่า
ซึ่งเนื้อที่ร้านพี่บิ๊กเป็นเนื้ออะไรคะ
เป็นเนื้อไทย
เนื้อไทย
เอ่อชาโรเล่พรีเมียมอืม ก็คือจากฟาร์มที่เรารู้จักกัน
ฉันเชื่อเลยว่าคนที่ดูคลิปเราวันเนี้ยจะได้แบบประสบการณ์การที่แบบจะไปทดลองกินได้มากขึ้น
อืม
เทคนิคการกินเนื้อให้อร่อยได้มากขึ้นรู้จักเนื้อส่วนต่างๆได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ถ้าใครอยากมากินร้านพี่บิ๊กนะ มาได้เลยที่ไหนพี่เหรน
ร้านพี่บิ๊กจะอยู่ที่โครงการฮาบิโตะมออ่อนนุชอยู่ชั้น 3 ชื่อร้านว่า KRBB
ใช่
เปิดทุกวันไหมคะพี่บิ๊ก
ปิดประจัน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
ต้องจองไหมพี่
โทรมาจองก่อนก็ดี เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ไง
อ่
เออ
ศูนย์เก้าแปดเก้าแปดหกสองเก้าห้าหกอื
า
ม
ฉันมาจากฝั่งทนรู้สึกว่าคุ้มมาก
มาง่ายนะลง
อืม
BTS อ่อนนุช
ใช่เอาหนูก็ได้หรือพระโขนงก็ได้
อืม
อยู่ตรงกลางนั่งวินมาเลย
เฮ้ยลงพระโขนง
แล้วก็ถ้าขับรถมามีที่จอดอยู่ในโครงการฮาบิโตะมอลล์ถ้าเธอปิดคลิปก่อนนะ
มีที่จอด
เธอจะไม่ได้ใจแทงเด็ดๆจากพี่บิ๊กนะ
อย่าเพิ่งปิดคลิป
เออ
ดูให้ถึงท้ายคลิป
ราเมงมัตซุย
ราเมงมัตซุยอยู่ที่
ชินจูกุ
รอคิว
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ่ะพอทน
สามารถ walk in ได้ใช่
ก็แนะนำไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอะไร
เอ
อืม
อ
พอร้านมันนั่งได้รอบหนึ่งประมาณสักแปดหรือสิบนี่แหละ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ร้านเล็กมาก
จำกัด
ต้องสั่งอะไรคะ ราเมงมันก็มีที่อกโชยุ
ได้โชยุ โชยุ
โชยุเนาะอืม
คือประเด็นก็คือว่าทำกันสองคนผัวเนี่ยทำเส้นแต่เมียเนี่ยเป็น sommelier มันเป็นร้านราเมงที่มี wine pairing
อ่
ว้าว
กับสาเก pairing เข้าใจปะ
าสุดยอด
อืม
มันก็จะมีในตู้กดอะมันก็จะเป็นสาเกกับ wine of the day
ว้า
ซึ่งเมียเขาอะเป็นคน pair ให้
อืม
โอ้โห เฮ้ย
เสน่ห์มันก็มีตรงนี้แหละ
เออเฟี้ยวอ่ะ
เออว่ะ
อืม
เนาะ
ผมพูดหูสับ
แล้วอร่อยมากคำว่าอร่อยมากนี่คือกินเกินห้าครั้ง
ว้าว
อ่า ก็คือแบบไปก็เออมีอารมณ์ดีๆ อากาศเย็นๆ ไปต่อคิวหน่อยอะไรเงี้ยก็จะไป base ของดาชิมันดีก็เลยเป็นที่มาคือเป็นร้านโปรด เปิดวาร์ปให้
สำหรับ EP กินเนื้ออร่อยๆกับพี่บิ๊ก KRBB จบวันนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเช่นกันนะคะ ฝากความหอมจ๋าขอลาก่อนไว้ด้วย EP หน้าพาไปกินอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ที่สำคัญขอบคุณพี่บิ๊กด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บิ๊กค่ะ เออ